อันนี้ยาอันนี้ยาเส้นม้วนไว้แล้ว อันนี้เขาเรียกอะไรคุณป้า
นี่เปลือก ไทยชนะ นี่หมาแห้ง
นี่ยาแพ็คมาแล้วนี่
อืม
ชุดละสิบบาท
อืม
เอาไว้ไปขายงานยาขายดีแน่นอนเนาะ
อืม แล้วก็มีร้านบองสองเขา
เออเอออันนี้กำลัง อันนี้กำลังเอายายายาเส้น
อันนี้ร้านประกอบ
เอามาใส่นี่
เดี๋ยวเอายาหนึ่งใส่ไปกองเอายาหนึ่งไปใส่เขา
โอ้ นี่ใส่ใส่ถาดโฟมแบบนี้
อืม
อันนี้ม้วนพลู
อืม ใส่มือป้า
อ๋อ
ร้านประกอบ
อ่ะ ทำให้นางดูเด้อ
นะ
เออ มีชื่อร้านไหม มีชื่อร้านไหมก็อยู่ในตลาดนี่
หืม
นั่งขายอยู่ในตลาดตลาดเช้า
นั่งขายดอกไม้นะ
อืม
ดอกไม้เขาก็ทำเองก็ทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิแล้วเนาะ
ลงไปผ่าดาใครก็จะบวชก็ก็ให้มาสั่ง
เขาลูกกล้วยเขาทำลูกทำเป็นเมื่อไหร่
อ๋อนี่นี่
อยู่นั่นนี่
ชุดละสิบบาท เดี๋ยวนี้ป้าทำห้าบาทไหม
ห้าบาทน้อยจ้ะ
อ๋อ นั่น ทำกล้วยนั่น
กล้วยกล้วยห้าบาท ตาเข้าเครียดมันคือคือห้าบาท
นี่อันนี้ห้าบาท
อืมห้าบาท ใส่ยาลงไป หมากเม็ดลงไป อันนี้ห้าบาท
โอ้ห้าบาทก็งาม
สิบบาท เป็นยังไม่ใส่ถุง
กล้วยขอขมา
อันกล้วยเขา
กล้วยพระ
กล้วยบดพระ
อืม
บวชนาคเขาเอาตรงนี้แล้ว
กล้วยบด
อ๋อมันกล้วยมันต่างกันตรงไหนอ่ะอันอันนั้นอันนั้นมาเกี่ยว อันนั้นเขาเรียกว่าหมากพลูเนาะ
อันนี้หมาก
อันนี้เขาเรียกกล้วย
อันนี้กล้วย
กล้วยพระ
อ่า
อืม
อันนี้สิบบาท
อ๋อสิบบาท ในนี่มีอะไร
มีหมากมียามีหมากมีเครื่องหมากทุกอย่าง
อ๋อ
มันมีเครื่องหมากครบ
ห้าบาทหรือสิบบาทนะ
สิบบาท
โอ้อันนี้สิบ กล้วยพระ
เขาก็มาเอามากก็ก็ผักกับเพิ่มลงมาลงมาครบ
อ๋อ อันนี้ห้าบาท
มาห้าบาท
อืม